ครับสวัสดีครับ พี่น้อง ที่รักทุกท่านครับพี่น้องคปท.นักศึกษาประชาชน ปฏิรูปประเทศไทย พี่น้องสปปส.พี่น้องกองทัพธรรม พี่น้องกลุ่มรวมพลังเพื่ออธิปไตยทุกท่านนะครับ วันนี้สบายๆครับพี่น้องครับ ทุกคนคงมีความสุขขึ้นนะครับ หลังจาก เราต่อสู้กันมา ตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับต้นปี 2567 จนมาถึงวันนี้นะครับ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราได้ต่อสู้ร่วมกันมานะครับอาจจะเป็นความ หวังและความฝันเล็กๆน้อยๆนะครับ ของพี่น้องนะครับชาวคปท.พี่น้องชาวกองทัพธรรมนะครับพี่น้องสปปส.ซึ่งเป็นด่าน หน้านะครับของประชาชนในการปกป้องกระบวนการยุติธรรมของไทยครับพี่น้องครับ วันนี้พวกเราทำสำเร็จแล้วครับพี่น้องครับตบมือให้ตัวเองครับพี่น้องพร้อมๆกัน เมื่อปีที่แล้ว เรายังไม่เห็นแสงสว่างนะครับพี่น้อง เรายังไม่รู้เลยว่าเราเริ่มต้น นับหนึ่งวันนั้น แล้วผลลัพธ์จะออกมาอย่างไร เราไม่รู้ว่าใคร มีดวงตาเห็นธรรม ที่จะมามองเห็นการกระทำของพวกเราในวันนั้นบ้างครับพี่น้องครับ แต่ เชื่อว่า กระบวนการยุติธรรม คงได้มองเห็นถึงความพยายาม ของพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่มารวมตัวกันณ สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับข้างทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้และที่ชมอยู่นะครับ ในที่ต่างๆนะครับทั่วประเทศครับพี่น้องครับว่าเรามีความหวังว่าวันหนึ่งนะครับ ประเทศไทยจะดีขึ้นวันหนึ่งกระบวนการยุติธรรมไทยนะครับจะได้รับการจดจำว่าการบังคับใช้กฎหมายของประเทศไทยครับเท่าเทียมกันทุกชนชั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรวยล้ำ ขนาดไหนไม่ว่าคุณจะมีอิทธิพลอำนาจแค่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลที่ยากจนข้นแค้นอย่างไรหากว่ามี เรื่องที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายแล้วจะต้องได้รับ การ ดำเนินการต่างๆเท่าเทียมกันครับพี่น้องครับ เพราะกระบวนการยุติธรรม คือเสาหลักนะครับของระบอบประชาธิปไตยครับพี่น้อง ประเทศไทยเรานะครับ ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุขครับพี่น้องในระบบรัฐสภานะครับในระบบรัฐสภาโดย ถือหลักนะครับนิติรัฐนิติธรรมครับพี่น้องเป็นหลักในการปกครองประเทศครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อ2 อาทิตย์ติดกันที่ผ่านมาพี่น้องก็คงทราบแล้วครับว่า พี่น้องคปท.นะครับพี่น้องสปปส.ปกป้องสถาบันพี่น้องกองทัพธรรมพี่น้องประชาชนที่มารวมตัวกันณที่นี้นะครับ ไม่ได้เข้ามารวมตัวกันเพื่อที่จะกลั่นแกล้งบุคคลหนึ่งบุคคลใด ไม่ได้เข้ามารวมตัวกันเพื่อที่จะเรียกร้อง ในสิ่งที่ไม่ชอบธรรมโดยกฎหมายหรือโดยธรรมชาตินะครับพี่น้องแต่เราเรียกร้องให้เกิดความเป็นธรรมขึ้นมาในสังคมไทยให้การบังคับใช้กฎหมายเป็นธรรมกับทุกคนในประเทศไทยครับพี่น้องครับ นะครับ เรา ต้องชื่นชม และก็ยินดีดีใจกับสิ่งที่เราได้ร่วมกระทำกันด้วยจิตที่บริสุทธิ์ครับพี่น้องนะครับ ผมมีความเชื่อ ว่านะครับทุกท่านนะครับที่มาร่วมกัน ในที่นี้นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วครับพี่น้องตั้งแต่คปท.มาตั้งเวทีนะครับณสะพานชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้นะครับ เราทุกคนมากันโดยที่ไม่ได้มีอามิสสินจ้างใดๆครับพี่น้องนะครับเรามากันด้วยตัวเองครับพี่น้องออกค่ารถค่าลามาเองครับพี่น้องเดินทางมาด้วยจุดมุ่งมั่นว่าเราจะช่วยกันปกป้องกระบวนการยุติธรรมของไทยครับพี่น้อง และก็ไม่มีความจงเกียรติจงชังส่วนตัวนะครับ กับนักโทษชายทักษิณชินวัตรแต่อย่างใดครับพี่น้องครับ นะครับผมเองไม่เคยมี เรื่องมีปัญหากับ คุณทักษิณชินวัตรนะครับ ไม่เคยมีเรื่องมีปัญหากับ คุณแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านครับพี่น้องนะครับ แต่หากว่าในการดำเนิน กระบวนการต่างๆในการบริหารจัดการประเทศชาตินะครับไม่เป็นไปตามครรลองคลองธรรมนะครับและเป็นการบิดเบือน หลักนิติธรรม เรายินยอมไม่ได้ครับพี่น้องนะครับ เรารับไม่ได้ใช่ไหมครับเลยทำให้ทุก กระบวนต้องมารวมตัวกันหน้าที่นี้นะครับพี่น้อง วันนี้ อยากบอก ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงพจมานชินวัตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณแพทองธารชินวัตรนะครับ นักโทษชายทักษิณชินวัตรนะครับว่า เราไม่มีความจงเกลียดจงชังท่านแต่อย่างไรครับพี่น้องนะครับบอกให้ท่านได้ทราบนะครับว่า และก็อโหสิกรรมนะครับอโหสิกรรมสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะเหตุที่ว่าเราต้องการให้มีการบังคับใช้กฎหมายเป็นไปตามหลักนิติธรรมเท่านั้นครับพี่น้องครับ มีบางคนครับพี่น้อง มีคนบางคนนะครับอยู่ในรัฐบาลชุดเก่า นะครับ นายภูมิธรรมเวชยชัย บอกว่าท่านทักษิณชินวัตรที่มีความหาญกล้าในการเข้ามานะครับ นอกออก จริงๆแล้วออกนอกประเทศไปแล้วเนี่ยไม่กลับเข้ามาในประเทศไทยก็ได้นะครับ แต่ด้วยความที่มีความกล้าหาญนะครับเป็นลูกผู้ชายท่านก็เลยยอมรับความจริงเข้ามานะครับ มาปรากฏตัวต่อศาลและก็เข้าไปฟังคำสั่งของศาลนะครับ ที่ผ่านมาในวันที่ 9 กันยายนนะครับที่ผ่านมาครับพี่น้องเป็นเหตุให้ โดนบังคับโทษนะครับ โดยคำสั่งของศาลเมื่อศาลได้ไต่สวนแล้วนะครับศาลอาญานะครับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ได้ไต่สวนพยานหลายๆปากแล้วนะครับก็ได้วินิจฉัยตามที่พี่น้อง ได้ทราบมาแล้วนะครับว่า นายทักษิณชินวัตรนะครับจะต้องกลับไปนะครับ เข้าไปสู่การ บังคับโทษในเรือนจำนะครับ1 ปีนะครับตามที่มีพระราชโองการนะครับ อภัยลดโทษลงมาครับพี่น้องครับนะฮะ ซึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ บอกว่าท่านทักษิณชินวัตรนะครับเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตย ผมเองมองไม่ออกว่าเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยได้ยังไงครับพี่น้องนะฮะ แล้วบอกว่าคดีที่ทักษิณชินวัตรโดน กระทำนะครับ เหมือนกับโดนกลั่นแกล้ง นะซึ่ง พูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับพี่น้อง นะครับพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าคำทักษิณชินวัตรเองนะครับก่อนเข้ากลับเข้ามาในประเทศไทยหลังจากที่หนีนะครับออกไปหลบซ่อนตัวอยู่ในต่างประเทศถึง17 ปีครับพี่น้อง และก็มีการติดต่อนะครับกับบุคคลบางคนว่าตัวเองจะกลับเข้ามาในบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองเพื่อกลับมาเลี้ยงหลานนะครับโดยยอมรับว่าคดีต่างๆ3คดีที่โดนฟ้องและศาลพิพากษาไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องคดีโกงกินคอร์รัปชันประเทศชาติไทยนะครับว่าตัวเองกระทำความผิดจริงครับพี่น้องครับ และก็จะยอมรับผิดนะครับตามโทษานุโทษที่ศาลได้พิพากษาลงไปครับพี่น้องรวมแล้ว3คดีนะครับ8 ปีด้วยกันครับพี่น้อง และก็เดินทาง กลับเข้ามาในประเทศไทยในวันที่ 22 สิงหาคม พ.ศ. 2566 พี่น้องจำได้ใช่ไหมนะครับจำได้นะครับนะเพราะฉะนั้นการที่นายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับพูดว่านายทักษิณชินวัตรนะครับถูกจำคุกอันตอนเวลานี้ เพราะโดนกลั่นแกล้ง หรือเพราะโดนอำนาจบางอย่างนะครับมาทำให้นายทักษิณชินวัตรติดคุกเนี่ย ถือว่าเป็นการ ละเมิดกฎหมายนะพี่น้องจริงๆแล้วนะครับ เพราะคำวินิจฉัยของศาลนะครับ ทำในพระปรมาภิไธยนะครับพี่น้องของพระมหากษัตริย์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยไม่ควรจะพูดคำนี้นะครับ นะฮะ และก็ไปขอขมาเสียนะครับ คือคนเรารู้ว่าตัวเองผิดยอมรับผิดนะครับอย่างเช่น นายทักษิณชินวัตรเนี่ย นะครับเมื่อท่านออกมาต่อไปเนี่ยท่านอาจจะเป็นคนที่สามารถนำพาพรรคเพื่อไทย ให้ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ และพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคที่เคยทำความเสียหายให้กับประเทศชาติเนี่ย อาจจะเป็นพรรคการเมืองที่เป็นพรรคที่บริสุทธิ์ผุดผ่องก็ได้พี่น้องต่อไปนะครับ คือถ้าเขารู้ว่าเขา ล้างบาปไปพี่น้องคนเราเป็นไปได้หมดครับนะ เป็นไปได้หมดครับเขาสามารถที่จะแบบว่าอาจจะกลับตัวกลับใจว่าจากการที่ตัวเองเคย โลภละโมบ โลภมากอยากจะรวยอยู่แล้วอยากจะรวยมากขึ้นนะครับอยากจะมีอำนาจมากขึ้นทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองได้ผลประโยชน์มากขึ้นโดยที่ไปเบียดบังนะครับมีผลประโยชน์ทับซ้อนอย่างเงี้ยเขาอาจจะบอกว่าเขาจะไม่ทำแล้วนะครับ เหมือนกับเขาเคยรับปากในพรรคพลังธรรมเมื่อ35 36 ปีที่แล้วครับพี่น้องครับ พี่น้อง ใครเคยสัมผัสพรรคพลังธรรมเมื่อยุค35 36 ปีที่แล้วมั้งครับยกมือขึ้นครับยกมือขึ้นครับ นะครับ ผมคนหนึ่งครับเป็นสมาชิกพรรคพลังธรรม นะครับผมคนหนึ่งเป็นวิศวกรการเมืองรุ่นที่59ครับพี่น้องครับ นะครับ แล้วก็เคย เป็นสมาชิกสภาเขตพระโขนงเคยเป็นประธานสภาเขตพระโขนงนะครับ ต่อต้านการโกงกินคอร์รัปชันมาตลอดแล้วก็ไม่โกงกินไม่ว่าต่อหน้าลับหลังพี่น้อง เราเดินแนวทางนี้มาตลอด แล้วการที่นายทักษิณชินวัตรนะครับ เข้ามาอยู่ในพรรคพลังธรรมเมื่อ35 ปี 36 ปีที่แล้วนะครับ โดยการทาบทามของพลตรีจำลองศรีเมืองหัวหน้าพรรคพลังธรรมในเวลานั้นพี่น้อง เพราะเหตุที่พลตรีจำลองศรีเมืองมีความเชื่อว่า พันตำรวจเอกทักษิณชินวัตรเป็นคนรวยแล้วไม่โกง เป็นคนรวยแล้วไม่คอร์รัปชันเพราะว่า นายทักษิณหรือพลตำรวจเอกทักษิณชินวัตรหรือดร.ทักษิณชินวัตรในเวลานั้น นะครับ มาการันตีต่อพลตรีจำลองศรีเมือง ว่าตัวเองรวยแล้วนะครับเป็นบุรุษ คลื่นลูกที่3พี่น้องจำได้ไหมครับชี้อย่างนี้ขึ้นสู่ดวงดาว ว่าตัวเองเนี่ยร่ำรวยแล้วมีความพร้อมแล้วจะเข้ามาพัฒนาประเทศโดยไม่มีการโกงกินคอร์รัปชันนะครับพลตรีจำลองศรีเมืองนะครับเป็นคนที่ถือศีลกินเจพี่น้องนะครับคนถือศีลนะครับพี่น้อง ที่จิตเขาบริสุทธิ์จริงๆเขาเป็นคนที่เชื่อคนง่ายนะครับ ผมคนหนึ่งเชื่อคนง่ายพี่น้องจริงๆครับหลงรักคนง่ายง่ายด้วยนะครับเพราะเหตุที่ว่าจิตเราบริสุทธิ์นะครับจิตเราบริสุทธิ์พอเขาบอกว่าเขา มีจิตบริสุทธิ์มีจิตใฝ่ทางธรรมเข้ามาเล่นการเมือง จะทำบำรุง ประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่โกงกินคอร์รัปชันไม่ว่าต่อหน้าลับหลังพลเอกจำลองศรีเมืองการันตีเลยครับพี่น้องการันตีเลยว่านี่แหละทักษิณชินวัตรคนนี้แหละ จะเปลี่ยนแปลงการเมืองไทย จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยจากประเทศกำลังพัฒนาในเวลานั้นให้เป็นประเทศพัฒนาประชาชนจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ฐานะความเป็นอยู่ของประชาชนจะต้องดีขึ้น เพราะว่าประเทศชาติไม่มีนักการเมืองไม่โกงกินคอร์รัปชัน ประเทศชาติไม่มีการคอร์รัปชัน เชิงระบบนะครับพี่น้อง ปรากฏว่าเอาเข้าไปจริงๆเมื่อ พลเอกจำลองศรีเมืองเปิดโอกาส ให้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศในยุคพรรคพลังธรรมเวลานั้นนะครับ ใช่ครับตั้งแต่วันนั้นมาก็ เริ่มออกลายพี่น้องเริ่มออกลายพอมีการเลือกตั้งใหม่หัวหน้าพรรคทักษิณชินวัตรรู้แล้วว่าถ้าไม่ซื้อเสียง ถ้าไม่ซื้อเสียง ไม่เลี้ยงจะต้องแพ้ถ้าแพ้แล้วเป็นรัฐบาลไม่ได้นำไม่ได้เงินที่ตัวเองลงทุนลงไป ถอนทุนไม่ได้ก็เลยลาออกจากหัวหน้าพรรคนี่คือเบื้องหลังพี่น้อง นะครับ ผมเองในเวลานั้นครับพี่น้อง มีไม่กี่คนที่เหลืออยู่ในพรรคพลังธรรมพี่น้องที่เดินนะตามแนวนี้นะครับเดินตามแนวที่พลตรีจำลองศรีเมืองได้เดินมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นพี่ธำรงแสงสุริยจันทร์พี่ชัยวัฒน์สินธุวงศ์ครับพี่น้อง เนี่ยผมน้องสุดนะผมน้องสุด ศาลฎีกาเนี่ยศาลฎีกาที่ตัดสินคดีทักษิณชินวัตรที่ผ่านมาเนี่ย ผมเนี่ยกับพี่ชัยวัฒน์เนี่ย เคยเป็นทนายพี่ชัยวัฒน์ไปฟ้องขอให้ ยุบพรรคพลังประชาชน หลังจากพรรคไทยรักไทยจำได้ไหมครับ นี่แหละ วันนั้นวันสุดท้ายด้วยจะขาดอายุความแล้ววันที่31 มกราคม 2500 เท่าไหร่แล้วผมจำไม่ได้แล้วนะครับเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วนะครับ เพราะเรามองว่าบุคคลคนนี้เป็นบุคคลที่อันตรายต่อประเทศชาติและหลังจากนั้นมาก็เห็นจริงๆด้วยครับพี่น้อง เห็นจริงๆด้วย ว่าเขาเข้ามามีอำนาจในประเทศชาติแล้วทำให้ ประเทศชาติประชาชนต้องเสียผลประโยชน์งบประมาณของประเทศเนี่ยนะครับแทนที่จะมาดูแลนะครับจะมาดูแลประชาชน เช่นผู้สูงวัยอายุ60 ปีขึ้นไปนะครับแทนที่จะได้เงินนะครับเดือนหนึ่ง600 บาทป่านนี้ผมว่า1 เดือนเผลอๆ1,000 บาทไปแล้วครับพี่น้อง ถ้าหากการเมืองวันนั้นดีกว่าวันนั้นนะครับ เมื่อ30 ปีที่แล้วป่านนี้เผลอๆเราได้เดือนละ 2,000 บาทไปแล้วพี่น้อง เชื่อไหมครับว่าหากว่านักการเมืองไม่คอร์รัปชันนะครับ งบประมาณปีหนึ่ง3 3 ล้าน 3.3 ล้านล้านบาทต่อปีนะตอนช่วงนี้ครับพี่น้องเยอะมากเลยครับ มาเจียดให้กับคนชราเนี่ยผู้สูงอายุนะครับ เพราะอะไรครับพี่น้อง ประเทศที่เป็นรัฐสวัสดิการนะครับประเทศที่เป็นประเทศรัฐสวัสดิการเช่นพวกสวีเดนฟินแลนด์พวกนี้ ฟินแลนด์ก็คือเจ้าของโนเกียโทรศัพท์โนเกียมือถือเจ้าแรกของโลกครับที่เราเคยได้ยินนะฟินแลนด์เนี่ยเขาเรียกเป็นประเทศรัฐสวัสดิการเขาไม่มีการโกงกินคอร์รัปชัน และประเทศเขาเนี่ยเขาถือว่า คนในวัยผู้สูงอายุเนี่ย เมื่อเกษียณอายุแล้วนะครับรัฐเขาดูแลเลยครับ เขาดูแลเขามีเงินเดือนให้เขามีอะไรให้เลยเขาสามารถเที่ยวได้ทั่วโลกเลยเพราะเขามีเงินเดือนตรงนี้ให้แต่เขาเก็บภาษีทุกคนนะ ตอนเป็นคนหนุ่มคนสาวเขาเก็บภาษีทุกคน ใช่ซึ่งประเทศไทยก็ควรทำอย่างนั้นครับ แต่ประเทศเขาเนี่ยเขาไม่คอร์รัปชันประเทศเขาถึงมีคุณภาพ เขาเป็นรัฐสวัสดิการซึ่งเราวันหนึ่งเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยจะต้องเป็นประเทศรัฐสวัสดิการเช่นเดียวกันถ้าหากว่า ประชาชนมีคุณภาพ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกท่านครับที่มานั่งรวมตัวกันที่นี้เป็นคนที่มีคุณภาพเป็นมันสมองของประเทศชาตินะครับ เราต้องภูมิใจในตัวเราเองครับพี่น้องตบมือให้เราอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ นะครับตบมืออีกครั้งหนึ่งครับนะครับ แล้ววันหนึ่งครับ วันหนึ่งการเมืองไทยจะเปลี่ยนแปลงพี่น้อง ตอนนี้เห็นไหมครับพรรคการเมืองต่างๆสเปสปะ หาจุดยืนไม่ได้หาอุดมการณ์ไม่ได้หาแนวทางไม่ได้ครับ ผมเรียกร้องตลอดแหละ ว่าถ้าเป็นไปได้นี่ พวกเราที่เคยต่อสู้กันมาด้วยกันเนี่ยตั้ง20 กว่าปีอะ มารวมตัวกันสักทีหนึ่งได้ไหมนะครับ ทำพรรคการเมืองของตัวเองขึ้นมาสักครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็หล่อหลอมจิตใจของทุกคนไปทั่วประเทศเลยพี่น้องนะครับ สร้างรัฐสวัสดิการให้กับทุกคนคนสูงอายุอย่างน้อยมีค่าตอบแทนเดือนละ 2,000 บาทอย่างเงี้ยพี่น้องนะ คนท้องใน6 เดือนเนี่ยให้ไปเลยเดือนละ 3,000 บาท6 เดือน เด็กทารกให้ไปเลยกินนมฟรี2 ปีมันทำได้หมดนะถ้าหากว่านักการเมืองไม่คอร์รัปชันพี่น้องนะเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้น ได้คุยกันพวกน้องกิจหลายๆคนน้องกิจนี่ก็ความคิดใช้ได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ เรา ไม่ได้ไปรังเกียจรังชันนะครับ รังเกียจท่านทักษิณชินวัตรหรือคุณแพทองธารชินวัตรแต่อย่างไรเลยครับนะที่ผ่านมานะครับ แต่เราต้องการเรียกร้องให้กระบวนการยุติธรรมบังคับโทษไปตามกฎหมายเท่านั้นเองครับพี่น้องนะครับ นะ เพราะในส่วนของพี่น้องประชาชนอยู่หน้าที่นี้ครับพี่น้อง เป็นคนที่มีจิตเสียการเสียสละอยู่แล้วครับและก็มีการให้อภัยอยู่ตลอดเวลาพี่น้องนะครับ ในเมื่อเขา รับโทษานุโทษไปแล้ว เราก็ไม่ไป เหยียบย่ำหรือดูถูกเหยียดหยามนะครับแต่ในขณะเดียวกันในการบังคับโทษ ก็จะต้องทำตามระเบียบที่กฎหมายบัญญัติไว้นะครับ ไม่ใช่ทำเหมือนเมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อศาลตัดสินแล้วเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วราชทัณฑ์นะครับตกติก เผลอๆโดนติดคุกอีกนะครับโดนดำเนินคดีอีกนะครับ แล้วจริงๆแล้วครับพี่น้องนะครับผมเคยบอกพี่น้องนะ นอกจากคนที่มีส่วนร่วมในการช่วยนายทักษิณชินวัตรนะครับให้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับ ตั้งแต่นายแพทย์นะครับตั้งแต่ราชทัณฑ์ตั้งแต่หลายๆคนนะครับพี่น้องนะครับจริงๆแล้วนายทักษิณชินวัตรเป็นตัวการด้วยนะครับหรือเป็นผู้สนับสนุนก็ได้นะพี่น้องท่านเผลอๆถ้าเผลอๆนะจะเอาจริงๆกันโดนอีกคดีหนึ่งนะทักษิณชินวัตรเนี่ย เป็นตัวการในการแหกคุกนะครับพี่น้อง โดนอีกคดีหนึ่งนะ ครับแล้วการที่เขากลับมานะ การที่เขากลับมา เขาอาจจะได้รับฟังจากใครก็ได้ ซึ่งไปเอาใจเขาครับพี่น้อง ไปเอาใจเขาท่านมาเผลอๆไม่ติดคุกเพราะพวกนี้เป็นพวกที่เฉลี่ยพี่น้อง จริงๆครับ แต่พวกเราเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์ การเมืองวิพากษ์วิจารณ์ข้อกฎหมายตรงเป๊ะเป๊ะตลอดเราไม่เอาใจใครพี่น้อง ไม่เอาใจใครผิดก็ผิดถูกก็ถูกนะครับ การที่เขามาบางทีเขาอาจจะฟังนักกฎหมายบางคน นะ พี่น้องคงเห็นนะครับมีใครบ้างเขาคงฟัง นักกฎหมายบางคนว่าเผลอๆท่านหลุดก็ได้ก็เลยลองดูดิลองกลับมาได้เผื่อหลุดจริงๆแล้วมันยากมากครับพี่น้อง เพราะพยานหลักฐานต่างๆมันชัดเจนว่าคุณแบบว่า สร้างละครเรื่องหนึ่งขึ้นมานะครับสร้างละครเรื่องหนึ่งขึ้นมาแล้วก็หลอกตบตาประชาชนหลอกศาลนะครับ ในขณะที่คุณอยู่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ ญาติพี่น้องลูกเมียคนไม่เคยไปเยี่ยมคุณเลย มีที่ไหนอะพี่น้องนะครับไอ้นี่พอติดคุก5 วันครบตามที่ราชทัณฑ์กำหนดไว้ วันจันทร์นี้ลูกเมียไปเยี่ยมทันทีเห็นไหม เห็นไหมล่ะครับ มันมองกันออก นะ มันมองกันออกเพราะเหตุว่า เขาเข้าใจว่าเขานี่เป็นนักโทษเทวดาเขาไม่มีสิทธิ์จะติดคุกไม่มีใครที่จะใหญ่เท่าเขาเขาไม่มีทางจะติดคุกได้เขาถึงกล้าทำอย่างนั้น ทำให้นักการเมืองโง่ๆในพรรคการเมืองทั้งหลายพี่น้อง ยอมสยบกับทักษิณผมนี่ด่าตั้งแต่แรกแล้วครับพี่น้อง นะครับ ไปคำนับมันทำไมตำรวจตอนวันที่ 22 สิงหาคมปี 66 ที่มันกลับเข้ามาในประเทศไทยมันโจร แต่มันโจรกินเมืองด้วยโจรคอร์รัปชันด้วยนะพี่น้อง นะใช่ไหมครับ ไม่ใช่โจรที่ไปขโมยนมนะครับขโมยขนมเพราะลูกอดนมอดข้าว ใช่ไหมครับจะได้มีทางออกบอกศาลได้อันนี้ไม่คุณเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วคุณไปคอร์รัปชันไปโกงกินคอร์รัปชันอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องนะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับการที่เขา ยอมที่จะรับโทษอย่างนี้แล้วก็ไปศึกษาธรรมะเสีย ครับจะได้มีจิตที่บริสุทธิ์จะได้มีจิตที่ผ่องแผ้วมากกว่าที่ตัวเองเคยทำมา ผมเคยคิดว่าวันหนึ่งถ้าเขาคิดได้นะเขาคงคิดว่าเขาไม่น่าที่จะทำอย่างนั้นมา และเขาก็จะเป็นมหาบุรุษเหมือนผมเคยยกตัวอย่างนะครับแต่ว่ามันสายไปแล้วมันสายไปหมดแล้วครับพี่น้อง ครับ เพราะฉะนั้น พวกเรานะครับ ควรที่จะ ดีใจ แล้วก็ภูมิใจที่เราได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อที่ ทำให้กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยนะครับ คงอยู่กับสังคมไทย อีกนานเท่านานนะครับ พี่น้องครับผม ชื่นชมพี่น้องนะครับผมเองไม่ได้มาทุกวัน ผมเองไม่ได้มาพูดจาแลกเปลี่ยนปราศัยกับพี่น้องทุกวัน แต่พี่น้องนะครับ บางท่านนี่ผมเชื่อว่าไม่ได้มาเพราะตัวเองตกงาน ไม่ได้มาเพราะตัวเองไม่ได้มีข้าวกินนะไม่ได้มาเพราะตัวเองแบบว่าไม่มีอะไรทำนะผมเชื่อว่าพี่น้องมาเพราะพี่น้องต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศชาติให้มันดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจึงชื่นชมพี่น้องทุกครั้งเลย นะครับ ผมจึงให้กำลังใจพี่น้องทุกครั้งให้พี่น้องตบมือให้ตัวเองดังๆแรงๆครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับแล้วเรามาพบกันใหม่ครับพี่น้องนะครับเมื่อชาติต้องการครับพี่น้องครับขอบคุณครับพี่น้องสวัสดีครับ